ปีกุนครับการงานการเงินต้องบอกว่าเหนื่อยครับอาจจะมีคนมาชักชวนคุณทำโน่นทำนี่ครับแต่รับรองไม่ได้ผลครับพูดไปงั้นนะฮะคว้าน้ำเหลวครับระวังโดนหลอกด้วยนะครับฉะนั้นคนปีกุนอยู่เฉยๆครับดีกว่าครับความรักนะครับโดนขัดแข้งขัดขาครับโดนเสียเปรียบมากทำอะไรก็ไม่ได้โดนตัดหน้าทุกอย่างไม่ดีเลยครับคนปีกุนพักดีกว่าครับเรื่องของความรักนะครับคนที่มีรักเก่าอยู่แล้วก็ประคองกันไปนะครับอย่าไปหืออือมากครับเงียบๆเฉยๆดีที่สุดครับเรื่องของสุขภาพให้ระวังหน้าแข้งขานะครับให้ดีครับระบบสืบพันธุ์ครับอาจจะมีปัญหาได้นะครับการเสริมดวงครับผมแนะนำเทพกวนอูและ8เซียนนะครับโป๊ยเซียนนะครับลองไปหาบูชาดูนะครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ